สามนาทีกับกางเกงในหนึ่งร้อยตัวนะจ๊ะทุกคนเรามาดูกันว่าภาเพลินจะทำได้ไหม โอ้ย ตูดกูก็แดกเยอะด้วยช่วงนี้โอ้ยโอ้ย โอ้ย สวัสดีค่ะพบกับ channel ภาเพลิน channel ที่จะพาทุกคนเพลินไปกับพาค่ะและวันนี้นะคะเย้ คอนเทนต์เอาใจหนุ่มๆอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน <laughs> เอาใจแบบ เอฟ ซี พาอะไรอย่างงี้ไงสนอง need ตัวเองด้วยตัณหาของตัวเอง <laughs> ก็เป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับกางเกงในน้องพาจะเป็นยังไงต้องติดตามชมเลยนะจ๊ะตื่นเต้นกันมากนะจ๊ะทุกคน Let's go และทุกคนนะจ๊ะก็จะได้เห็นใช่ไหมว่าทุกๆ ครั้งนะคะภาเพลินก็จะพูดถึงกางเกงในนะคะอยู่บ่อยๆกางเกงในน้องพาเออเป็นแบบว่าคลิปแรกเลยนะที่จะทำเกี่ยวกับกางเกงในจริงๆกางเกงในน้องพาไอคนแบบว่าอยู่ในศีลธรรมอย่างเราก็ บาปว่าทำคอนเทนต์อย่างเงี้ย เนื่องจากว่านะจ๊ะทุกคนมีคนซิปมาเยอะมากนะคะทุกคนว่าขอดูกางเกงในน้องพาหน่อยอยากจะซื้อกางเกงในต่อโอ้น้องพาเท่าไหร่พี่ก็จ่ายอะไรอย่างงี้วันนี้นะคะสนอง need ของทุกคนเลยสนอง need ให้กับทุกคนและสนอง need กับตัวพาเองด้วยนะจ๊ะทุกคนพาก็เลยจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับกางเกงใน แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นช่องภาเพลินนะคะเราจะแบบว่าเล่นเล็กไม่ได้นะคะเพราะว่าพาก็เป็นคนชอบของใหญ่ๆแล้วนะคะเราจะเล่นใหญ่นะจ๊ะทุกคนนั่นก็คือกางเกงในร้อยตัวไปเลยวันนี้จะมาสาธิตการใส่นะจ๊ะทุกคน อยากดูแล้วใช่ไหมล่ะเขาติดแดงปะวะ แปลด้วยนะคลิปนี้ต้องแปลด้วยเราต้องแบบว่าหืน around the world กางเกงในน้องพาส่งไปถึงอะไรนะชาวโลกจะเป็นยังไงต้องติดตามชมนะจ๊ะทุกคนเพราะว่าได้ไป เอฟ กางเกงในมานะจ๊ะหนึ่งร้อยตัวก็เดี๋ยวจะมาใส่นะคะกางเกงในหลากสีมาเลยส่งมากางเกงใน เอ้ยกางเกงในโยนพื้นยังไง ปรก โอ้ล่ะล่ะนึกว่าทองวิวิสมาละมีลายไม้อยู่ในคอมันเนี่ยส่งมาดีๆหน่อยกางเกงในนะเว้ยเว้ยโอเคเรามาดูกันนะคะกติกาก็คือภายในหนึ่งนาทีนะจ๊ะทุกคนพาจะใส่กางเกงในได้ครบร้อยตัวหรือเปล่าถ้าครบร้อยตัวพี่ตากล้องให้ หนึ่งพัน โอเคนะมันนี่มันนี่ดอบสมันนี่มาจับเวลาเลยหนึ่งนาทีเพื่อเงิน หนึ่งพัน นะจ๊ะทุกคน หนึ่งพัน บาทนะคะ
หนึ่งนาทีเร็วไปเปล่า
รอแล้วปกติเขาใส่กันกี่นั่นนะ
สามนาที
โอเคสามนาทีกับกางเกงในหนึ่งร้อยตัวนะจ๊ะทุกคนเรามาดูกันว่าภาเพลินจะทำได้ไหมมันครบร้อยหรือเปล่าวะเนี่ย และนี่นะจ๊ะทุกคนเป็นกางเกงในที่ยังไม่ได้ใส่เพราะฉะนั้นมูลค่ามันจะต้องต่ำกว่ากางเกงในที่ใส่แล้ว <laughs> ที่ใส่แล้วอยู่นี่ อยู่ข้างในอะไม่ได้ใส่กางเกงใน <laughs> ทำไมกูดูเสื่อมขนาดนี้วะ เดี๋ยวเราจะมาจับเวลานะอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนตัวแรกอะภารกิจพิชิตกางเกงลิงทุกคนภายในสามนาทีพาจะต้องใส่ให้ได้หนึ่งร้อยตัวไปเลยค่ะเพื่อเงิน หนึ่งพัน บาท Let's go
สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
อุ้ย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 โอ้ยชื่อจับจิ้มโอ้ย โคตรเหี้ย โอ้ยมันยากว่ะเฮ้ยมันยากกว่าที่คิดว่ะหอยแล้วหอยแล้วเฮียกูแม่งจะขี้ดีนะไม่นาทีนึง สามตัวเอง อีกางเกงในเงี้ยนี่ก็บางเหลือเกิน ไม่ไหวแล้วต้องนั่งละเฮ้ยนั่งง่ายกว่าว่ะทุกคนจริง ว้าย ไอ้ติด เฮ้ยทุกคนขอห้านาทีได้ไหมใช้ตัวช่วยเพิ่มเวลา โอ้ยมันยากว่ะเฮ้ยมันยากทุกคนไอ้กูเพิ่งสิบตัวนี่คือเหี้ยแล้วเนี่ยโอ้ย โอ้ย ทีมงานซื้อเก่งในอะไรเนี่ยเดี๋ยวเล็กเดี๋ยวใหญ่ โอ้ย เนี่ยไอตัวเล็กๆเนี่ยมันซื้อมาใส่ไม่ขึ้นมันใส่ไม่ขึ้นเนี่ย เฮ้ยรู้แล้วแม่งใส่ทีเดียวเลยได้ไหมวะค่อยไปดึง
หก
ไม่ไหว
ห้า สี่ สาม สอง
ใส่ตัวได้ไหมหัวได้ไหมหัวได้ไหมไม่ได้
ศู นย์
ไม่สำเร็จนะเฮ้ยมันใส่ไม่ได้แล้วเนี่ยไม่ไปเลือกซื้อตัวใหญ่หน่อยมันไม่ได้อะทุกคนสามนาทีมันไม่ได้นี่ไม่ถึงครึ่งเลยแล้วเนี่ยใจร้ายเกินไปออยถาดกูถาดไม่ได้ เราลองมานับกันสามนาทีได้กี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้า
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองตัว ไม่ได้ถึงครึ่งด้วยซ้ำนะจ๊ะทุกคนและเมื่อกี้นี้นะจ๊ะทุกคนภารกิจเฟล เลยจะเปลี่ยนกติกาใหม่ <laughs> โดยมาทำความเข้าใจกับน้องกางเกงนุยก่อนนะจ๊ะทุกคนมันไซส์ไม่เท่ากันไม่เข้าใจทำไมไม่ซื้อไซส์มันเท่ากันมาเพราะฉะนั้นเราต้องมาเรียงลำดับนะจ๊ะทุกคนอันนี้มันเล็กสุดนะเราต้องใส่สีเนื้อก่อนทุกคนสีเนื้อชมพูเขียวอ่อนขาวเราจะต้องใส่สีเนื้อก่อนนะจ๊ะทุกคนและเปลี่ยนกติกาใหม่นะเป็นยี่สิบนาทีให้ได้หนึ่งร้อยตัวแต่ถ้าเกิดช้าก็คือหักเงินไปเรื่อยๆนาทีละสองร้อยห้าสิบเงินรางวัล ห้าพัน บาทเย้ ขอบคุณสปอนเซอร์มากเลยนะจ๊ะทุกคนก็ทีมงานนั่นแหละ <laughs> เพื่อเงินทุกคนถึงเหลือแค่นาทีหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทก็ซื้อกะเพราได้
เอางี้
ข้าวกะเพราคุณทำไมแพงจังเลยวะ
ถ้าทำไม่สำเร็จภายใน ยี่สิบ นาที ออกข้างเกงในด้วย
โอ้โห
เฮ้ย
กางเกงในตัวละสิบบาทเดี๋ยวคำนวณก่อน
ไม่รู้อะตามนั้น
งั้นเพิ่มเงินรางวัลได้ไหมเป็น หนึ่งหมื่น บาท
ได้งั้นหักนาที ละห้าร้อย
โอเคทวนกติกานะจ๊ะทุกคนภายในยี่สิบนาทีพาจะต้องใส่กางเกงในหนึ่งร้อยตัวนะจ๊ะทุกคนแล้วถ้าเกิดไม่ได้นะคะก็จะโดนหักนาทีละห้าร้อยบาทแต่เงินรางวัลเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่น บาท ไม่งั้นถ้าเกิดว่าทำภารกิจไม่สำเร็จต้องเสียค่ากางเกงในเองตัวละสิบบาทถึงหรือเปล่าเนี่ยตัวสองบาทปะเนี่ยหิ้วมาจากเซินเจิ้นเอามาเริ่มเลยจับเวลาอย่าขี้โกงนะทีมงานไม่ขี้โกงห้าสี่สามสองหนึ่งไปเลยยูฮูเริ่มจากสีเนื้อก่อนสีเนื้อสีเนื้อสีเนื้อทุกนาทีมีค่าเฮ้ยเขี่ยนิ้วก้อย โอ้ยอยากจะตัดทิ้งเลยตูดกูก็แดกเยอะด้วยช่วงนี้โอ๊ย อยากให้หมามาอยู่ตรงนี้จังเลยอะมามา เดี๋ยวพอใส่เสร็จแล้วเราก็ไปประมูลไม่เป็นไรหรอกได้มากกว่าตัวละสิบบาทอีก ทุกห้านาทีบอกด้วยนะเว้ย
หมดไปแล้วห้าร้อย
บ้าเหรอจริงเหรอเนี่ยมันติดโอ๊ย โอ๊ยไม่ได้แกล้งนะเว้ยมันไม่ไหวจริงๆนะเว้ยเฮ้ยสีเนื้อหมดแล้วยังไม่หมดอีกตัวนึงไม่มีตัวช่วยเลยเหรอ <laughs> นี่เป็นวีรสตรีนะเนี่ย บอกตรงๆนะว่าขาดว่ะหลังๆหมดแล้วสีเนื้อหมดแล้วเหรอโอ้ยยังอยู่มีสิทธิ์พังโอ้ย โอ้ยแล้วสีไหนต่ออะชมพูเหรอชมพูน่าจะง่ายหน่อยปะวะอุ้ยชมพูง่ายอะอุ้ยชมพูง่ายเว้ยทุกคนเฮ้ยทุกคนทำเป็นเล่นชมพูไม่เร็วเว้ยเฮ้ยชมพูจะหมดแล้วอะไปสีอะไรชมพูหมดแล้ว อุ้ยง่ายแล้ว <laughs> ไม่รู้อ่ะหมดกองนี้อ่ะไม่รู้กี่ตัว สน <laughs> จ่ายจริงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเจ็บจริง เฮ้ยเหลือสองตัวเหลือสองตัว เหลือสองตัวทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเสร็จแล้ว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  Super Girl แน่น โอ้ตรงๆมันแน่นนะหายใจไม่ออกสรุปผลเร็วเท่าไหร่สิบนาทีเหรอ ยุงยุงยุงหักพันหนึ่งเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนะหักห้าร้อยก็เท่ากับได้ห้าพันบาทยุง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  ไม่ไหวแล้วให้จริงนะห้าพันเร็วเอามาเร็วเราต้องมีสักขีพยานทุกคน <laughs> ตอนแรกก็จะเอาค่าพันไม่เอาไม่เอา ดบดบดบตัววันนี้ไม่ขอบคุณค่ะ ยุงยุ ทุกคน โอ้หอม กินเงิน ในสุดภาเพลินก็ใส่กางเกงในหนึ่งร้อยตัวได้ในเวลาสิบนาที เย้ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนเหนื่อยมากๆและรวยด้วยคราวหลังเราไม่ต้องไปทาเวลข้างนอกแล้วเนอะใช้อย่างเงี้ยรวย ก็นะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กดกด subscribe กันเยอะๆนะคะแล้วครั้งหน้าเนี่ยพาจะพาไปเพลินอีกที่ไหนจะทำคอนเทนต์อะไรต้องติดตามชมเลยนะคะทุกคนตอนนี้ต้องขอเวลาไปเอาไอ้สีเนื้อหนักมากอยู่ข้างในอะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย รวยรวยรวยโอ้